สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูกันจะมาอธิบายต่อในเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอก ในครั้งที่แล้วครูได้อธิบายเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของปริซึมนะคะ นักเรียนยังจำสูตรได้ไหมคะ ปริมาตรปริซึมหาได้ยังไง เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ปริมาตรปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง ซึ่งการหาพื้นที่ฐานของแต่ละฐานนะคะ เราจะหาได้จากรูปของฐานนั้นๆได้เลยนะคะ ตามสูตรพื้นที่ เรามาทบทวนสูตรพื้นที่รูปเรขาคณิตต่างๆค่ะ เช่น พื้นที่สามเหลี่ยม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ถ้าเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่า เท่ากับรูทสามส่วนสี่คูณด้านยกกำลังสอง พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส เท่ากับด้านคูณด้าน พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับกว้างคูณยาว พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับฐานคูณสูงเป็นต้น นักเรียนคงจะจำกันได้นะคะ ต่อไป วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ สูตรของปริมาตรทรงกระบอกเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง ทรงกระบอกจะมีฐานเป็นรูปวงกลม ฐานทั้งสองอยู่ในระนาบที่ขนานกัน มีขนาดที่เท่ากัน H แทนค่าด้วยสูงตรง R คือรัศมีของฐาน พายมีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ปริมาตรของทรงกระบอกเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง h ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาพื้นที่ของวงกลมที่มีรัศมียาว เจ็ด เซนติเมตร แทนค่าพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r เท่ากับรัศมีคือ เจ็ด พื้นที่วงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง นักเรียนแทนค่าพายนะคะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r ก็คือรัศมีเท่ากับ เจ็ด คูณกันสองครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้พื้นที่วงกลมมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเซนติเมตร ตัวอย่างที่สอง จงหาปริมาตรของทรงกระบอก ซึ่งรัศมีของฐานยาว สาม เซนติเมตร และสูง เจ็ด เซนติเมตร นักเรียนแทนค่านะคะ r เท่ากับ สาม h เท่ากับ เจ็ด แทนค่าไปในสูตรได้เลย ปริมาตรของทรงกระบอกเท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง h พายเราแทนค่าเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ สาม ยกกำลังสอง คูณด้วย เจ็ด นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ปริมาตรของทรงกระบอกเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปคุณครูจะพูดถึงเรื่องพื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะคะ หลักการการหาพื้นที่ผิวของรูปเรขาคณิตสามมิติใดๆ คือการหาพื้นที่ของพื้นที่ผิวทั้งหมดของรูปเรขาคณิตนั้นๆเลยนะคะ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกจะประกอบด้วย พื้นที่ฐานทั้งสองฐานเป็นรูปวงกลม แทนค่าพื้นที่วงกลมเท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง ฐานมีสองฐาน เพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานเท่ากับ สอง พาย r ยกกำลังสอง พื้นที่ผิวข้าง เส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย r ความสูงเท่ากับ h พื้นที่ผิวข้างมีค่าเท่ากับ สอง พาย r h เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวทรงกระบอก สูตรของมันคือ สอง พาย r ยกกำลังสอง บวก สอง พาย r h นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างในการหาพื้นที่ผิวของรูปทรงกระบอกนั้นๆนะคะ ข้อนี้ทรงกระบอกมีรัศมี r เท่ากับ ห้า เซนติเมตร สูงเท่ากับ h นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้า เซนติเมตรเช่นกัน ข้อหนึ่ง ให้หาพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานแทนค่าคือ พาย r ยกกำลังสอง นะคะ พายเราแทนค่าเป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r เท่ากับ ห้า ยกกำลังสอง มีค่าโดยประมาณเท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ตารางเซนติเมตร พื้นที่ฐานมีสองฐาน นำสองมาคูณได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานทั้งสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเซนติเมตร ต่อไปข้อสองนะคะ โจทย์ให้เราหาพื้นที่ผิวข้าง ดังที่ครูกล่าวข้างต้นนะคะ พื้นที่ผิวข้างเท่ากับความยาวรอบฐานคูณกับสูง ความยาวรอบฐานเท่ากับ สอง พาย r คูณกับ h คือความสูง นักเรียนแทนค่าลงไปในสูตรได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวข้างเท่ากับ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้า ยกกำลังสอง ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเซนติเมตร ข้อสาม พื้นที่ผิวทรงกระบอก ก็คือพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ ประกอบด้วยพื้นที่ฐานทั้งสอง บวกพื้นที่ผิวข้าง นักเรียนนำผลลัพธ์ที่ได้จากข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ มาบวกกัน ผลลัพธ์ที่ได้ทั้งหมดพื้นที่ผิวเท่ากับ สามร้อยสามสิบสอง ตารางเซนติเมตร ต่อไปนะคะ หลังจากที่คุณครูอธิบายการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกนั้นๆแล้วนะคะ ครูมีใบงานให้นักเรียนทำ มีสองข้อใหญ่ ให้นักเรียนจดลงในสมุดนะคะ แล้วพบกันใหม่ ใน คาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ